ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆ
คุณเอก คุณเอก หน่อย คิดจะลองดีกับฉันใช่ไหม ได้
รับสาย เอตรี ช่วยพี่ด้วย รับสาย ไม่อยากตายในสภาพแบบนี้
ไป มัน
โอ๊ยมาแล้วจ้ามาแล้ว นี่ไม่มีใครอยู่รับโทรศัพท์ให้ฉันเลยหรือยังไง
คุณเอกลิน ฉันรู้นะว่าคุณอยู่ในนี้อ่ะ
ฮัลโหล
ทำอย่างนี้อย่าคิดว่าหนีรอดไปได้นะคุณเอกลิน คิดว่าฉันโง่นักใช่ไหม
ให้มันได้อย่างนี้สิ ฮัลโหล
ยายตรี ยายตรีช่วยพี่ด้วยนะ นางพาสิ นางพาวินีไม่จะ
พี่เอก พี่เอกคะ ฮัลโหลฮัลโหล พี่เอกคะ นางพามันจะทำอะไรพี่อะฮัลโหลพี่เอกพูดกับน้องสิคะฮัลโหล ฮัลโหล ภาวินีแกคิดว่าน้องสาวที่แกเฉดหัวออกจากบ้านนับครั้งไม่ถ้วนจะมาช่วยชีวิตแกงั้นเหรอ
ยายตรีเป็นน้องฉัน ยังไงมันก็ต้องมา ฉันจะบอกว่า แกเอายาพิษให้ฉันกิน แกปลอมพินัยกรรมโกงสมบัติฉัน นางพา แกต้องโดนตำรวจจับแกพาวินี
ถ้านางตรีคณามาที่นี่ คนของฉันก็จะจับมันเหวี่ยงออกไปข้างนอกเหมือนทุกครั้งนั่นแหละ อย่าลืมสิ ว่าคุณเป็นคนบอกไว้เองว่าไม่ให้เขาเหยียบย่างมาที่นี่อีกอ่ะ
เพราะฉันเชื่อใจแก แก ไอ้คนใจชั่ว ไอ้คนสารเลว
แกด่าฉันเหรอฮะแกด่าฉันเหรอ ฉันจะบอกให้นะ ว่ามันสายไปแล้ว ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก กลับไปที่ห้องกับฉันเดี๋ยวนี้นะ กลับไป ลุกขึ้น
ไม่ไป โอ้ ไม่ไป
แกต้องกลับไปที่ห้อง แกอาเจียนเอาน้ำผักออกมาหมดแล้วฉันจะทำให้แกกินเข้าใหม่ๆ
ไม่ไป ฉันไม่ไป
ลุกขึ้น ฉันบอกให้ลุกขึ้น
ฉันไม่ไป
ไปเดี๋ยวนี้กลับไปที่ห้อง
ไม่ไปฉันไม่กิน
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว คุณเอกลิน หนีนะ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ คุณเอก คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ
ใครอยู่บ้างช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย น้อยอ้อย
คุณท่านคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณท่าน
เกิดอะไรขึ้นคะ
น้อย ช่วยด้วยน้อยช่วยด้วยนางพามันจะฆ่าฉัน
ใครคะใครจะฆ่าคุณท่านคะ
ไอ้นางพานี่มันจะฆ่าฉัน มันเอายาพิษให้ฉันกิน
ยาพงยาพิษอะไรคะคุณเอกก็พาบอกคุณเอกแล้วว่ามันเป็นยาบำรุงไงคะ คุณเอกทานแล้วคุณเอกจะได้มีอาการดีขึ้นแล้วมันก็คลายระบบประสาทคุณเอกจะได้เลิกเครียดเลิกหวาดระแวงพาอย่างเงี้ย
อย่าไปเชื่อมันโกหกมันจะฆ่าฉัน ไป พาฉันไปหน่อยเร็ว
คุณเอกคะ ใครจะฆ่าคุณเอกคะ พารักคุณเอกนะคะ พายอมทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเอกมีอาการดีขึ้น คราวก่อนนะคุณเอกก็ไม่ยอมทานยาวิ่งหนีจนหัวล้างข้างแตกไปทีนึงแล้ว นี่ยังมาหาว่าพาเอายาพิษให้คุณเอกอีกเหรอคะ
ใช่
คุณอาการหนักขึ้นทุกวันแล้วนะคะคุณเอก
ไม่ต้องมาถูกตัวแล้วนะ อ๋อย น้อยช่วยด้วยแล้ว ใครก็ได้แจ้งตำรวจมาจับมันหน่อยมันโกหกอย่าไปเชื่อมัน
นี่ดูสิคุณเอกอาการเป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ คุณต้องพักผ่อนแล้วนะคะคุณเอก พาคุณเอกขึ้นข้างบนเถอะไปแล้วไป
น้อยขอโทษนะคะเร็วพวกเราช่วยคุณพยุง
ไม่เอาน้อย น้อยอย่าไปเชื่อมัน
ไปเร็วช่วยกันสิช่วยกัน
น้อยนะคะ
อย่าไปเชื่อมัน
สิ
นะคะคุณเอกนะคะก่อน
มันฆ่าฉัน
เอาคุณเอกขึ้นไปเลย
นะคะ
น้อยไม่ไปฉันไม่ไป
ใครฆ่าหรอกค่ะไปเลยไปเลยเร็วๆ
ไปค่ะไป
มันอะไรฆ่าอีนางวาวอีนางวาวจะฆ่าแก
เข้า
ไปค่ะ ไปค่ะไปพักผ่อนนะคะ
ไม่เชื่อโอ้โหปล่อยฉัน ไปเรียกตำรวจมาให้ฉันเลย
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะ
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆ คืนวันที่มันมีแต่ฝันร้ายทางที่เดินก็เดียว